สวัสดีครับมาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผมมื้อนี้ก็พิเศษครับ มีน้องสาวมาเล่นนำครับผมนี่ครับ เอาแนะนำเพื่อนเนี่ยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องสาวมาเล่นนำครับผม
อืม
มาแต่อีกโรงงานนึงนะครับญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ ผมครับมื้อนี้ก็มีเมนูลวกหมึกครับ มานำเสนอให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ครับผมครับ มามาครับแซ่บๆนำกันครับผักเฮาก็คือเก่าแหละครับ ผม ยังบ่ทันได้หั่นเด้อครับ นี่ครับกรรไกรไฮโซครับผม <laughs> ตัดเลยครับอะไรโอ้ขออนุญาตตัดก่อนเด้อครับ
คำใหญ่หน่อยเด้อ
คำน้อยเนาะ
อืม เอาคำน้อย
ลวกหากันแล้วครับผม โต๊ะกะมันพังไปแล้วครับ อันที่เห็นตั้งอยู่คู่มือนะ โอ้กรรไกรคือพวกเขาอะเด้ใช้เวลาจักหน่อยเด้อ
น้ำจิ้มเฮ็ดเองบ่
น้ำจิ้มเฮ็ดเอง
คือ
จักแซ่บบ่แซ่บแซ่บหมดปีแล้วครับ
อืม
<laughs>
แซ่บแหละ อืม ฝีมือเจ้าของต้องแซ่บ
นี่ เอาลงมือเลย นวด
แม่นบ่
แม่นจัดเลย
จัดเลยเนาะ
จัดเลย จิ้มเลยน้ำจิ้มสองอย่าง
จิ้มมึงดู
กรรไกรบ่จะอันนั้นปานใดเอา
อ้ายจิ้มให้หนูหน่อย
เอาตัวนี้เนาะเจียวปลาแดกได้ตัวนี้กินปลาแดกอยู่บ่
อืม จ้ะ กินแล้วเนาะ
กินเนาะเอาซะ
โอ้ ใส่มึงดู เอา
เอา
ใส่เด้อ เอา เอาเลยเด้อ
เอาโลด
อืม
อันนี้โตมัน
อืม
<laughs> เค็มบ่
อืม
อันนี้น้ำจิ้มตำพริกเปรี้ยวแต่บ่เปรี้ยวดอกจิ้มสามรสกรรไกรบ่จะเข้าดิโอ้ย ตอนใหญ่หลายก็กลืนยากเลยเนาะ โอ้บ่คือมีดละมั้งเนี่ย งานนี้บ่ผ่านแล้วอะ <laughs> กรรไกรบ่ได้เรื่อง เนาะไปเรื่อยๆแล้วค่อยตัดเอา มันยาวก็ตัดออกนะ
แซ่บบ่
เหนียวบ่
อย่างแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว โอเคอยู่
เอา <laughs> กรรไกร อื้อกรรไกรบ่เข้าครับพี่น้องเอ้ย อืม เอา
เอาหรือยัง
เอาเลยตัด
มาซนกัน
เอา
เอาซนกัน
เอาตัวน้อยเอาตัวใหญ่เอาเดี๋ยวเอาตัวน้อยให้
เอาตัวน้อย
เอาตัวนี้น้อย
ตัวน้อยน้ำจิ้มนู่น
จิ้มนี่บ่
แม่น
คนบ่ ตั้งหึงหลายมันนอนก้นมาแล้วนะ
ซนซนมาซนปลาหมึก
เอา
เขาเอิ้นซนน่ะ
เออเอา
เอาบ่มีแก้วซน เอามา
จักเป็นอะไรตัวเนี้ย ตัวนี้เปรี้ยวหวาน
แม่นบ่เอาโอเค
เอาโอเค แซ่บๆครับผม อืม อืม นั่งอยู่บ่ วันหยุดครับ น้องสาวเพิ่นมาเล่นนำครับ บ่แม่นเมียเด้อครับ
อืม
<laughs> ผมโสดผมบ่มีเมียครับ น้องผมครับ ลูกพี่ลูกน้องกันครับ
อ่าคือกันบ่ คนละสีผิว
<laughs> น้องสาวผมก็โสดได้ครับ
ได้ไหม
<laughs> โอ้ยตามยากแท้ผม จับพื้นมืดนี่รถไปนะ <laughs> มันจะกลืนยากได้เนี่ย
จัดรถอืม ใส่ไป เต็มที่ไปเลย
นะครับ เจียวปลาแดกได้อะนะ
เอา อืม
อื้อหือ
เป็นไร คักบ่
คลิปนี้ <laughs> แต่ปลาแดกหลายพวก
เอามาอีกชิ้นหนึ่ง
เอาหนวดบ่
เอาชิ้นน้อย อ่าโอเค อันนี้ อันนี้
อ่ะ อ่ะ
โอเค เอา เอาเลย อืม
ปกติเคยกินแต่นั่งอยู่ผู้เดียวครับ <laughs> กินสองคนมันจากหัวครับ <laughs> บ่เคยครับ ผักออกบังตัวนี้ นี่ นี่ตัวน้อย อืม
หืม กินบ่ทัน
เผ็ดบ่ บ่เผ็ดดอก พอดี
พอดีอยู่ ออกออกอยากเค็ม อืม
<laughs> แซ่บปลาแดกครับตัวนี้
อืม
เค็มนิดๆครับแต่บ่นิดไปได้แล้วครับ <laughs> สองแนวสองแบบนะครับ
แซ่บอยู่เดินเดินมาหาอ้าย อืม อืม แซ่บนะ อ่า อ้ายข่อย นะ
ตัวน้อย อืม
ฮะ แซ่บไป
<laughs>
อืม
นี่หนวด หนวดน้อย
อืม
แซ่บครับ นานๆกินหมึก ปกติเอาหนวดหยักมาเลยครับ หนวดเดียวพอเลยโลนึง อย่างหยาบเลย
อืม อันนี้สองตัว
นี่สองตัวบ่หยาบปานใดครับ มันกำลังวัยรุ่นนะครับ
ตัวน้อย
<laughs> อืมกินแม่เขา
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห้าบาทคือเก่าครับ <laughs> เอายับมายับมาอีกเลย เออ
เดี๋ยวนี้นะ
ให้พี่น้องเห็นหน้าน้ำแน่
อืม
<laughs> แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอยู่
<laughs> แซ่บๆเค็มๆมันๆเนาะ
อืม
เอาเจียวปลาแดกมาดูกัน
พอดีกินกับข้าว
พอดีเลยจ้ะ
อ่ะแจ่วปลาแดก พอดีกินกับข้าว
อืมพอดีได้ครับ เค็มแต่ที่แรกแหละ ล้างก็หลายรอบแล้วเนี่ย คั้นแล้วคั้นอีกน้ำส้มสายชูกับคั้น
อะไร
ปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกเนี่ย
อืมไวมันคาวไง อยู่หอพักกับพี่น้องคือเก่า <laughs> พอดีน้องอยู่อีกโรงงานหนึ่งครับ ลูกพี่ลูกน้องกันนี่แหละครับเพิ่นมาเล่นวันหยุดครับ มาหนวด
เอาเลยนะ
รส สองโตครับ บักเอฟเลยบ่ครับ ไอ้ไอ้กินคนเดียวกินบ่หมดเลยนะ
มา
เออ อุ้ย กรรไกรก็ได้ <laughs> เกือบกระโดดลงพูดได้เลย นี่ เอา แซ่บเฮา บ่ได้ซอยไว้ครับพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเห็นเป็นโตนะครับ <laughs> ซอยแล้วตัวนี้จัดโลด เต็มปาก
ไว้เข้าเลย
นี่ครับผม
อืม อืม
แซ่บคือเก่า เค็มก็อดเอา
หาน้ำ หาน้ำได้แบบ
อืมตู้เย็น
ไปเลย
เปิดเอารถ
แก้ว
แก้วอยู่ในตู้เย็นไง
แก้วกันในตู้เย็น
อากาศเย็นครับพี่น้องครับ อืม ตอนบากใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งหนา กดปีสั่งเนี่ยมานั่งพี่
อืมต้องนั่งเฝ้า
กินได้ไหมในหนวด
อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มเร็วแท้
กินบ่หลายเด้อ โอ้ เป็นตาแซ่บ
ตัวนั้นออกเค็มปลาแดก <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่าแล้วครับผม
อา แซ่บ
อืม หนวดน้อย
พอ ให้อ้ายตัดเอาเอง
แซ่บคือเก่าครับผมครับ พอดีน้องสาวเพิ่น แวะมาชิมน้ำหน่อยนึงครับมาเล่นน้ำหน่อยนึงกลับไปแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็เฮ็ดงานนะครับ พักอยู่ไกลกันครับ <laughs> อยู่งานอยู่คนละโรงงานครับ แจ่วสองอย่าง <laughs> เอาครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม นี่กะอิ่มก่อนครับ ตัวใหญ่โพด <laughs> สองโตครับ น้องเพิ่งกะมากินหน่อยนึงครับ น้องสาว กลับไปแล้วครับเฮ็ดงานอยู่คนละหม่องคนละที่ครับผมครับ ที่พักก็อยู่ไกลกันครับผม ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับผม ช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับผม